คนเรามาเล่นเกมกันค่ะ ทุกคนอย่างแรกเราต้องเอ้ยมองเห็นปะเนี่ย มองเห็นใช่ไหม อ่ะทุกคนอันนี้คือโทรศัพท์ตัวค้างนิดนึงนะคะ ทุกคน มาทุกคน เราต้องรอก่อนนะคะรอจริงๆแบบอันนี้ต้อง เสียงเบาเหมือนเสียงแหบอ่ะอืม อุ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนเราได้เสื้อผ้าเย้ ทุกคนเรากดเลยนะ เย้ นี่เหมือนมันจะหล่นเข้าไปด้านในนิดนึง อ่ะ โอเคมองเห็นใช่ป่ะทุกคนมองเห็นไหม
The young Tatsuya knows how to get things done.
ถ้ามีคนเปิดมาเลย อ่ะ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 ครั้งนี้ครั้งนี้ให้แล้วครั้งนี้อ่ะ
It's showtime.
เฮ้ยทุกคนเวลาจะหมดแล้วทำไม มันได้แค่หนึ่งครั้งนะคะอันนี้เราได้หนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่าเราเฮ้อ เออทำไงดีเราถ่ายไม่ได้แล้วแน่นอนเลย ว่า โอเคแล้วอะ อ้าทุกคนช่วยด้วยเราตาย
First blood.
นี่ให้ดูชัดๆเลยว่าเราตาย เฮ้ยทุกคนมันยิงหัวแล้วนะคะ มีคนตาย
Double kill.
นั่นไงตายแหละ อ่ะทุกคนเราจะเล่นเกมแล้วขอวางก่อน เราจะไม่เอาปืนลูกซองค่ะ แป๊บนึงขอนั่งดีๆก่อนได้ไหมตอนนี้ อุ้ยใครแบบนั้นเราก็ไม่รู้ไปแล้ว อ่าคือเราจะ เอาอะไรอ่ะมันหมดแล้วเหรอปฏิทินอ่ะ แค่แล้วมันหมดแล้วจ้ะ เฮ้ยของจริงนะเนี่ยของจริงนะเนี่ยจะไปแล้วนี่ไงของจริงแล้ว เฮ้ยนี่อีนี่
Help me!
เฮ้ยเอ็นโฮปมี <laughs> อุ้ยมีคนตายค่ะเหรอ
First blood.
นี่ไงตายแล้ว